เงใ,ใจใครดีแท็ Tech ส่งท้ายปลายปีกับแพ็กเกจโปรโมชั่นดีแท็กแฟลชเซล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 วันนี้มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นดีแท็กแฟลชเซลซุปเปอร์คุ้มกันนะครับกับช่วงระยะเวลา24ธันวาคมถึง27ธันวาคม2565นี้ส่งท้ายปลายปีส่งท้ายเน็ตไม่อั้นล็ดสุดท้ายหลังจากนี้เน็ตไม่อั้นไม่มีอีกแล้วนะครับย้ำว่าหลังจากนี้ เน็ตแบบไม่อั้นไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะว่าปี2566เป็นต้นไปเขาจะเริ่มใช้เน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานถ้าเราใช้เยอะเน็ตก็จะกินเร็วเน็ตก็จะหมดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวสุดท้ายของอถเน็ตแบบไม่อั้นจากทางค่ายดีแท็นะครับในระบบเติมเงินเท่านั้นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ทำได้แน่นอนติดต่อร้านค้าเท่านั้นครับไม่มีรหัสในการกดนะครับจะต้องติดต่อร้านค้าเท่านั้นด่วนดวนกันเลยครับกับแพ็กเกจเน็ตแบบไม่อั้น d ีเท f เฟร s เซลซปเปอร์คุ้มความเร็ว30เมกะบิตเพอร์เซกนะครับย้ําว่า30เมกะบิตเพอร์เซกเรวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแบบไม่อั้นนะครับแถมโทรฟรีทุกกระข่ายกันด้วยในราคาเพียงแค่200บาท30วันคุ้มครับ คุ้มจริงๆซุปเปอร์คุ้มจริงๆครับ D Tech f l a s e a ซุปเปอร์คุ้มส่งท้ายปลายปี2565และรถสุดท้ายของเน็ตแบบไม่อันในระบบเติมเงินนะครับโดยคุณผู้ชมทั้ง77จังหวัดนะครับสามารถที่จะติดต่อกับร้านค้าได้เลยนะครับร้านไหนก็ได้77จังหวัดในประเทศไทยนะครับติดต่อกับ รันค้าเพื่อขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับนี่คือตัวดุ่นๆนะครับถ้าเกิดร้านไหนทําไม่ได้นะครับร้านไหนทําไม่ได้คุณผู้ชมติดต่อที่ร้านสราวุฒคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลน,นะครับเขาสามารถที่จะทําเน็ตให้กับคุณผู้ชมได้นะครับมีค่าบริการ150บาทนะครับย้าว่ามีค่าบริการ150บาทถ้าคุณผู้ชมรับในราคานี้ได้คุณผู้ชมก็ สามารถที่จะติดต่อกับทางร้านได้เลยนะครับทำเน็ตได้เลยเน็ตแบบไม่อั้น30มสิบเมกะบิตเพอร์เซกแถมโทรฟรีทุกระคานนบนานสามวันนะครับเพียงแค่200บาทเท่านั้นรถสุดท้ายย้ำว่ารถสุดท้ายของเน็ตแบบไม่อั้นนะครับทีนี้ร้านสาวุคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนยนะติดต่อที่เบอร์โทรศูนย์แปดสองหกสี่เก้าเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับศูนย์แปดสองหกสี่เก้าเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดหรือติดต่อทาง Facebook Fanpage ร้านサาวุธคอมพิวเตอร์สตูลน,นะครับมีร้านด้วยนะครับร้านサาวุธคอมพิวเตอร์ นะครับหรือถ้าจะให้สะดวกเร็วเร็วที่สุดไปกว่านั้นก็คือติดต่อทางไลน์นะครับแอดไลน์ที่ s a r a w u t c o m p u t e r นะครับ s a r a w u t c o m p u t e r นี่คือในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นของ d t e c f l e ล็กเซลซุปเปอร์คุ้มในช่วงระยะเวลา24-27ธันวาคม2565นี้นะครับย้ำว่าเบอร์ใหม่เปิดเบอร์มาไม่เกิน7วันนะครับ แล้วก็ซิมสมัครได้ทุกซิมยกเว้นซิมแฮปปี้คอกับซิมทัวริสสมัครไม่ได้แล้วก็เบอร์เก่านะครับเบอร์เกา่าเบอร์เกา่านี้ติดต่อร้านค้าหรือร้านสะลุคอมพิวเตอร์จังหวัดสตโลนะครับเพื่อติดต่ำเบอร์เกา่าแล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมย้ายค่ายเบอร์เดิมมาจะต้องย้ายมาให้เสร็จภายใน7วันของวันที่เราจะทํานะครับอย่าให้เกินวันที่27เพราะฉะนั้น7วันอย่าให้เกินวันที่27ช่วงนี้ก็คือเริ่มดําเนินการขอย้ายค่ายได้เลยนะครับ เพืจะ,จะเอาพเกจโปรโมชั่นตัวนี้เพราะว่ามันใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ2วันทําการนะครับก็รีบด่วนเลยครับสหรับท่านที่จะเอาแบบเน็ตแบบไม่อั้นในตอนนี้นะครับเ,เบอร์เก่าหรือเบอร์ใหม่หรือ เบอร์ใจค่ายเบอร์เดิมที่ร้านอื่นทําไม่ได้ร้านซาราวุฒคอมพิวเตอร์เขาทําได้นะครับมีค่าบริการ150บาทนะครับย้ำว่าค่าบริการ150บาทนะครับแล้วก็ค่าเน็ตอีก200รวมเป็น350บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมรับในราคานี้ได้ก็สามารถที่จะติดต่อกับทางร้านกันได้เลยนะ นี่คือเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากแบบด่วนๆกันเลยในตอนนี้จากทางค่ายย e ีเด็กเฟรตีิลซูเปอร์คุ้มนะครับสามสิบเมกสามสิบวันสองร้อยบาทแถมโทรฟรีทุกทเครือขายกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ